สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด โยเกิร์ตริชเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ ใหม่ วาโก้คูลแอนตี้แบคทีเรีย แห้งไว ไร้กลิ่นอับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สุภาษิตชีวิตงามคำคมดีๆ สุภาษิตดีๆคำพังเพยดีๆครับรวมถึงคติธรรมต่างๆนะครับบางครั้งบางทีนั้นเราฟังแล้วเราเห็นแล้วครับนำมาปรับใช้กับชีวิตของตัวเราเองชีวิตมีความสุขอย่างแน่นอนนะครับวันนี้เช่นเคยครับอยู่กับอาจารย์เสรีบงมุนทาครับสวัสดีครับพี่อีทครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้โหพี่นี่ก็70กว่าแล้วนะดูแล้วก็สดใสนะครับแถมแข็งแรงอีกสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยคือเรื่องของโควิดนี่เป็นไง
<laughs> เอางี้นะอาร์ต เวลาพี่เจอคนที่เป็นนักศึกษารุ่นแรกของพี่
ครับ
ตอนนั้นที่ <coughs> พี่เริ่มสอนหนังสือเนี่ยพี่อายุ 21 นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นลูกศิษย์รุ่นแรกเนี่ยเขาก็อายุประมาณ 18 ห่างกันประมาณ 3 ปี ปรากฏว่าเวลานี้ถ้าเกิดพี่เจอลูกศิษย์นะคะ
เป็นไงครับลูกศิษย์
หน้าเขาแซงพี่หมดแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าลูกศิษย์ประมาณ
หน้าแซงไปแล้ว
4-5 รุ่นแรกเนี่ยหน้าแซงพี่หมดแล้วเขาไม่ค่อยจะดูแลตัวเขาเองเท่าไหร่นะครับ
อืม ครับ อืม ก็เนี่ยแหละครับ
แล้วก็ เวลาพี่ไปงานศิษย์เก่าก็จะมีเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยก็ชอบล้อรุ่นเดียวกันหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> แล้วก็มีคนหนึ่งเขาเอารูปที่เราถ่ายด้วยกันนะครับเป็นรูปหมู่สำหรับรุ่นนั้นนะไปติดที่บ้านเขา
ครับ <laughs> ครับ
เขาบอกว่าหลานชายเขาอะ มาดูรูปแล้วก็ชี้ไปที่พี่ ปู่คนนี้เขารุ่นเดียวกับปู่จริงหรือเปล่าโอ
<laughs> ถามอย่างงี้เลยเพราะมันต่างกัน
้ ฟังแล้ว ภาคภูมิใจมาก
มันดูสดใสไงนะฮะคนนี้เนี่ยมันก็เลยจะเข้ากับเรื่องนี้หรือเปล่านะเขาบอกว่าของขวัญที่วิเศษที่สุดเนี่ยในทุกๆเช้าของวันใหม่ก็คือการที่เรานั้นยังมีลมหายใจและได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในทุกๆวันอย่างมีความหมาย
<laughs> ค่ะ ก็คือฝรั่งเขาก็มีอันนี้นะ
ครับ
เขาบอกคนเราตื่นมาตอนเช้าเนี่ยเปิดหน้าต่างออกมาแล้วเราก็จะพูดคำว่า thank you God
อืมขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้า
ครับ ครับนี่คือคิดแบบเป็นพลังบวกมากๆเลย
ยิ่งถ้าสมมติว่าอาร์ตถ้าอาร์ตมีความหวังอะไรบางสิ่งบางอย่าง
ครับ
อาร์ตจะต้องภาวนาเหมือนพี่ทุกวันนี้
อืม
อย่าให้ฉันมีอันเป็นไปจนกว่ากรุงเทพจะมีรถไฟครบทุกสายเป็นใยแมงมุมอ่ะจริงๆอันนี้เป็นหนึ่งในความคิดของพี่เลยนะ
อุ๊ยมันอีกไม่นานนะมันเร็วมากเลยนะ เออ จริงนะ
อาร์ตคือเรามีความรู้สึกว่าโอเคเราเริ่มรู้จัก BTS ซึ่งตอนนี้กลายเป็นสายสีเขียว
ครับ
เราเริ่มรู้จักหัวลำโพง
อืม
บางซื่อซึ่งเป็นสายสีน้ำเงิน
ครับ
แต่ตอนนี้สายสีน้ำเงินนั้นยืดไปจนถึงฝั่งธนแล้ว
เออยาวไปถึงนู่น
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วเราก็ได้เห็นสีม่วงแล้วเราได้เห็นสีแดงเราได้เห็นสีชมพูเราได้เห็นสีเหลืองเราได้เห็นสีทอง
อืม ครับ อืม
ซึ่งตรงนี้ การที่เราเคยไปต่างประเทศฮ่องกงนะฝรั่งเศสออสเตรเลีย เราเห็นเลยนะครับว่าเมื่อเรามีรถไฟหลายๆสายแล้วมันจะมีจุดที่มัน cross กัน
อาครับ
แล้วเราก็จะลงสถานีนี้เพื่อต่อสายนั้น
อืม
ที่เราเรียกว่าเป็นใยแมงมุม พี่เห็นโครงการที่รัฐบาลวางไว้ว่าสีนี้เสร็จแล้วสีนี้กำลังจะเสร็จสีนี้กำลังจะเปิดทำการสีม่วงนะเปิดแล้วนะสีแดงตอนนี้ไปไกลนะสีเขียวตอนนี้ยืดนะเมื่อก่อนมันสั้นกระจุนจูอยู่แค่
เออ ครับ อืม
อ่อนนุชกับจตุจักรนะตอนนี้มันไปถึงคูคตนะตอนนี้มันไปถึงสมุทรปราการนะ พี่ฝันอยากจะเห็นวันนั้น
อืม
จึงนั่งภาวนา ขอให้ฉันอยู่ได้เห็น
<chuckles> อายุยืนๆเออ
วันที่รถไฟฟ้าของกรุงเทพไม่ว่าจะบนฟ้าหรือใต้ดิน สามารถที่จะเป็นเครือข่าย ใยแมงมุมที่ทำให้ไปนู่นมานี่อย่างสะดวก
อืม เออ สาธุเลยให้อายุยืนๆก็ต้องการปฏิบัติของเราเองน่ะมองบวกๆไว้เออ
แน่นอน รู้จักดูแลตัวเองสิ
ครับ
นี่สุภาษิตอันนี้ก็คืออะไรรู้ป่ะ
เออ
สุขภาพดีเป็นความรับผิดชอบของเราเองสุขภาพไม่ดีเมื่อไหร่เป็นภาระของคนอื่น
อืม ถูกต้องครับ
ถูกต้อง
ถูกต้องเลย
งั้นอย่าทำตัวเป็นภาระของใครดูแลตัวเราเองให้ดี
อา ครับบางคนก็บอกว่าอยู่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนี่ยอยู่นานๆเนาะอายุยืนๆเนี่ยมันก็ต้องอยู่อย่างมีคุณภาพชีวิตที่ดี
ถูกต้อง โอ้ยพี่พูดเลยบอกว่าบางคนบอกอาจารย์ต้องอยู่100 ปีพี่บอกอยู่ได้ถ้าอยู่แล้วไปกินข้าวได้ไปดูหนังฟังเพลงได้สามารถเข้าห้องน้ำห้องท่าเองได้
เออ
แต่ถ้าอยู่แล้วนอนติดเตียงจะต้องมีคนป้อนข้าวต้องมีคนอุ้มอาบน้ำหรือมาถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยกินอาหารทางสายยางไม่เอานะคะไม่เอาไปแล้ว
อืม อืม ครับ ไม่เอา <chuckles> เออไม่เอา <chuckles> นะ
โอ้จะอยู่ทำไมอะอยู่เดิมไม่มีคุณภาพชีวิตนะชีวิตคนเรายังไงมันก็ต้องตายแต่จะอยู่อย่างทรมานเพื่ออะไร
เออ ครับ นี่
อาร์ตพี่อิจฉาคนที่เขาประเภทไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลไม่มีการเจาะไม่มีการใส่สาย
ครับ อืม
แล้วจู่ๆก็ไป
อ๋อ หลับแบบสบายไปเลยเนาะไม่ต้องเตรียมตัวเตรียมความพร้อมก่อนอะไร
คือคนอยู่อาจจะตกใจแต่คนไปเขามีบุญ
ครับ อืม
พี่คิดอย่างนี้จริงๆนะเขามีบุญ
ครับอืม
โอ้ยคนบางคนพี่เห็นนะใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่เป็นเดือนเดือนเป็นเจ้าชายนิทราเป็นเจ้าหญิงนิทรานะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องกินอาหารทางสายยาง
ครับ อืม อืม
จะขับถ่ายก็ต้องเจาะหน้าท้อง
ครับ
โอ้ยลูกหลานอย่าได้ให้พี่อยู่อย่างนั้นเด็ดขาดนะจะบอกให้
อืมทุกข์ทรมาน
ทุกแมวอ่ะ
<chuckles> นะ
มันทรมานทั้งตัวเราและทรมานทั้งคนอยู่ที่ต้องดูแลเรา
แต่วันนี้แหละที่เรายังมีชีวิตอยู่อะบางทีต้องเข้มแข็งนะครับผมอยากให้เข้ากับเรื่องนี้จังเลยครับเขาบอกว่าอย่าหรี่แสงสว่างในตัวเองเพียงเพราะแค่มันไปแยงตาใคร แล้วเขาก็บอกว่าไปให้สุดอย่าหยุดฟังเสียงนกเสียงกายังไงครับ
อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะอาร์ต คืออาร์ตคงจะจำได้ ว่าหลวงวิจิตรวาทการบอกว่า จงทำดีอย่าทำเด่นจะเป็นภัยเพราะไม่มีใครอยากเห็นเราเด่นเกิน
อืมมัน
งั้นพอเราทำดีมันก็เหมือนเรามีแสงสว่าง
ครับมีแสงสว่าง
แล้วคนอิจฉาเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าแสงเราเนี่ยไปแยงเขา
เออ อ๋อ
คือคนไม่อิจฉาเราเนี่ยเขาจะชื่นชมในความสว่างไสว
เขาก็ไม่เอาละเออ
แต่คนอิจฉาเนี่ย แสงแยงตากู นะคะ นี้พอแสงแยงตาปั๊บ
ครับ
เขาต้องหาทางที่จะดับแสงเรา
อืมอ๋อ
เขาจะคอยจับผิด มีอะไรนิดอะไรหน่อยเขาจะต้อง เอาไปพูดว่าเราไม่เห็นอย่างนั้นอย่างนี้เลย
อืม
อาร์ตพี่บอกได้เลยว่าข้อนี้คือพี่
อาโดนเลย
โดนอย่างมากเลยทีเดียวนะคะอย่างเช่น
อืม ครับ
เวลาเด็กที่เรียนหนังสือเขาอยากให้เป็นที่พี่เป็นที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ พอพี่ได้ปรึกษาหลายๆคนนะ มีคนที่ถามว่าไง
ว่า
โอ้เนี่ยอาจารย์เสรีเขามาสอนที่นี่เขาไม่ได้ตั้งใจมาสอนแล้วเขาตั้งใจมาขุดทองเอาค่าที่ปรึกษา
โอ้โฮ
เห็นไหม
ขนาดนี้เลย
แสงมันไปแยงตาเขา
เออแสงไปยังตาเขา
บางทีนะพี่ทำไปพี่ไม่รู้เลยว่าพี่มีรายได้เท่าไหร่ ปรากฏมีคนบางคนมันนั่งนับรายได้พี่ค่ะ โอ้เป็นที่ปรึกษาเท่านั้นคนเท่านี้คนคนหนึ่งได้เท่านั้นนี่ยังไม่รู้เลยมึงรู้
เป็น ไม่เป็นไรครับเขาเรียกว่ามีนักการบัญชีส่วนตัว <laughs> เออนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจายาเส้นเหนียวนุ่มด้วยน้ำซุปเข้มข้นสูตรดั้งเดิมแบบจายาเข้าถึงรสเนื้อแบบเต็มคำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจายาชื่อในรสชาติเชื่อใจจายา
New Isuzu V-Cross 4x4 พาคุณก้าวข้ามทุกขีดจำกัดสู่ความ unseen ของเมืองไทย เพื่อท้าทายความเป็นหนึ่งในทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross 4x4 Master of all roads
วาโก้บลูม มีนวัตกรรม Airy Feel เบาสบายคล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่าซ่าแบบขับติด
แม่หนูอยากได้
วาโก้บลูม
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X Originality Redefined.
วาโก้บลูม มีนวัตกรรม Airy Feel เบาสบายคล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่าซ่าแบบขับติด
แม่หนูอยากได้
วาโก้บลูม
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
Infinite.
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่ เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด โยเกิร์ตริชเชสมีวิตามินดีดีรักตัวเองก็ลองดูสิ ใหม่ วาโก้คูลแอนตี้แบคทีเรียแห้งไวไร้กลิ่นอับ
ครับกลับมาช่วงนี้มาต่อกันเลยนะครับแล้วพอเขามองแบบนั้นแล้วเนี่ยพี่ทำไง
พี่ไม่สนใจ
หยุดไหม
เราเชื่อในสิ่งที่เราทำและเวลาเราทำเราไตร่ตรองแล้วว่าเราควรทำอะไร
ครับ อืม
นะคะ พี่สอนหนังสือพี่ก็ต้องไตร่ตรองแล้วว่าพี่จะสอนยังไงพี่จะดูแลลูกศิษย์ยังไง
ครับ
ในที่สุดเราก็เลยมีลูกศิษย์รักและพอใจ
อืม
พี่ไม่ได้คุยนะ เวลาปีใหม่ พี่ชอบพูดล้อตัวเอง
ครับ
เดี๋ยวรถกระบะมาขนก็แล้วกัน
ของขวัญเออ
คือเด็กเอาของขวัญมาให้
เออ
นะแล้ววันไหว้ครูเนี่ยนอกจากพานแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
ทางคนที่เขาจัดเนี่ยเขาจะทำพวงมาลัยเล็กๆเอาไว้
อืม
เพื่อให้เด็กเนี่ยไปหยิบ
ครับ
แล้วก็จะเอาไปให้กับครูคนไหนอย่างไร อาร์ตพี่หอบกลับยากมาก
เพราะเยอะมาก
มาเยอะมาก
อืม
ซึ่งบางทีเรามองไปนะ พี่ก็มีความรู้สึกเห็นใจคนบางคนแล้วพี่ก็ไม่ไหนเด็กพวกนี้นะไม่ช่วยเขาบ้างเลยบางคนเนี่ยได้ไป5 พวง10 พวงแต่ของพี่เป็น20-30 พวงมันเยอะมาก เพราะฉะนั้นเราก็ เชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำ
ครับ
ไปให้สุดเขาบอกนะไปให้สุดอย่าหยุด
อืมไปให้สุดเลย
อย่าหยุดฟัง
ใช่เสียงนกเสียงกา
สิ่งที่พี่ฟัง อะไรรู้ป่ะ
ฟังอะไรครับ
ฟังหัวใจตัวเอง
เออว่าเราต้องการอะไร
หัวใจเราเนี่ยเราต้องการอะไรเราอยากทำอะไรเพื่ออะไร
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเสียงนกเสียงกาเสียงคนอิจฉาเสียงคนริษยา
อืม
ไม่มีวันเข้าหูพี่เด็ดขาด
เออแต่ต้องมีคุณธรรมด้วยไหมครับหัวใจของเรา
ก็คือเราบอกว่าก่อนเราจะทำอะไรเราวิเคราะห์แล้ว
ครับ
เราควรสอนหนังสือแบบนี้
อืม
เราควรจะดูแลลูกศิษย์แบบนี้เราควรทำหน้าที่เราแบบนี้เราได้พินิจพิจารณาอย่างดีแล้ว
อืม
เราจึงปฏิบัติออกไป
ครับ
ใช่ไหมคะ และถามว่าเราวัดการปฏิบัติของเราว่าถูกต้องอย่างไรเนี่ยเราวัดจากอะไร เราวัดจากความชื่นชมของคนนอก
เออ
คืออาร์ตเวลาอาร์ตทำอะไรอาร์ตจะไปพูดถึงตัวเองไม่ได้นะอาร์ตจะมาบอกอาร์ตทำดีเพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้
ครับ อืมอย่าพูดเองให้เขาพูด
แล้วมีคนก็ถามบอกแล้วตกลงมีคนติดตามอาร์ตเยอะไหมอันนี้ไม่รู้แต่อาร์ตมั่นใจว่าอาร์ตทำดี <laughs> ไม่ได้ อาร์ตถ้าอาร์ตบอกอาร์ตทำดีในแง่ของการทำหน้าที่เป็นพิธีกร
ครับ
อาร์ตต้องดูว่ามีคน follow อาร์ตเยอะแค่ไหน
อืมครับ
นะคะมีคนเข้ามาขอบคุณอาร์ตแค่ไหน
ครับ
อาร์ตวันหนึ่งถ้าอาร์ตเป็นครูบาอาจารย์นะ อาร์ตจะเหมือนพี่เวลาที่อาร์ตไปไหนแล้วก็เจอลูกศิษย์เข้ามา อาจารย์สวัสดี โอ้อาจารย์ครับขอบคุณมากเลย
อืม
วันนั้นอาจารย์พูดถึงเรื่องการทำสินค้าต้องมีแพคเกจจิ้งผมเองนะครับทำขนมหวานขายเมื่อก่อนผมไม่เคยสนใจเรื่องนี้ตอนนี้ผมทำแพคเกจจิ้งผมขายอยู่ที่เขาบอกศูนย์การค้ามีชื่อเลยนะ
อืม ครับ
ผมขายแพงแต่ผมขายได้ครับ
เออ นี่เลย
เนี่ย หรือบางคน อาจารย์ นี่เร็วๆนี้เลยนะ วันศาสตร์จีน
เออครับ
นะก็มีเด็กมาไหว้ อาจารย์ขอบคุณมากเลยนะคะตอนนี้หนูเอาไปใช้ที่บริษัทเยอะเลยครับที่อาจารย์สอน
อืม
อาร์ตถ้าอาร์ตเป็นครูมาอาจารย์นะอาร์ตจะมีความภูมิใจมากกับประโยคเหล่านี้
ครับ อืม
คือมันเราดีใจมากกว่ารายได้ที่เราได้จากการสอน แต่เราจะดีใจเมื่อคนที่เขาเรียนจากเราเขาบอกว่า
เห็นคุณค่า
เราเนี่ย ได้ให้อะไรแก่เขาที่เขาเอาไปใช้ได้
อืม
ส่วนบางคน อาจารย์หนูจบแล้วตอนนี้หนูได้ตำแหน่งแล้วนะคะ
อืม
หนูเอาที่อาจารย์สอนไปใช้โอ้เจ้านายชอบตอนนี้หนูได้เลื่อนขั้นค่ะ
อืม
เนี่ยพี่ได้รับสิ่งเหล่านี้เป็นระยะระยะอาร์ตมันก็ทำให้เรามีความสุข
ครับ
เราทำหน้าที่ของเราเนี่ยเป็นที่ดีที่งามถูกต้องแล้ว
อืม ครับเนี่ยเนาะเป็นความภาคภูมิใจจริงๆ
ฟังหัวใจตัวเองสิครับ
เออฟังหัวใจตัวเองเนาะอย่าไปสนใจเสียงนกเสียงกาอะไรเนาะ
ใช่
อันนี้เกี่ยวกับเรื่องความรักครับเขาบอกว่าความรักเนี่ยที่มีแต่ให้คือความรักที่ไม่หวังผลตอบแทนและทันทีที่คุณหวังสิ่งใดตอบแทนเนี่ยความรักนั้นจะตายลง
อันนี้นะอาร์ตมันมีหลายอย่างที่พี่เรียนรู้จากเรื่องนี้นะครับ
ครับ
ตอนสมัยอยู่กรุงเทพคริสเตียนเนี่ย ตอนเช้าๆอาจารย์ทองสุขมกรพันธ์ซึ่งเป็นศาสนาจารย์เนี่ย ท่านก็จะไปคัดข้อความจากพระคัมภีร์มาอ่าน
ครับ
ก่อนที่เราจะเข้าเรียนกัน ท่านก็โอเคอ่านเยอะแยะแต่ประโยคที่จับใจพี่และพี่จำมาจนทุกวันนี้
คือ
การให้เป็นเหตุให้เป็นสุขยิ่งกว่าการรับ
อืม
คืออาร์ตเวลาที่เราได้รับอะไรจากใครเราก็มีความสุขนะ
ครับใช่ครับ
แต่เวลาที่เราให้อะไรใคร แล้วเราเห็นหน้าเขาว่าเขามีความสุขจากสิ่งที่เขาได้จากเรา อันนั้นน่ะเราสุขยิ่งกว่าที่เราได้รับอีกจะบอกให้
สุขมากกว่าอืมครับ
อันนี้เป็นอันหนึ่งนะที่ พี่จดจำเอามานะครับในขณะเดียวกันในพุทธศาสนาเนี่ยมันก็มีเรื่องของสังฆวัตถุสี่ก็คือการที่เราจะต้องสงเคราะห์คนอื่น
ครับ
อาร์ตข้อแรกเลยค่ะ ข้อแรกเลยในสี่ข้อ ทาน
อืมให้ทาน
ทานแปลว่าการให้
ครับ
ซึ่งบางคนเนี่ยตีความคำว่าทานให้เนี่ยกลายเป็นให้เงินทองให้สิ่งของที่จับต้องได้พี่ไม่มองแค่นั้น ให้คำปรึกษา
ครับ
ให้กำลังใจ
อืม
นะคะ ให้ข้อคิด ให้หลักสอน
อืม
สิ่งเหล่านี้คือการให้
อืม
คือบางคนโอ้ยฉันยังช่วยตัวฉันเองไม่ได้เลยจะเอาเงินทองที่ไหนมาให้เขาโอ้ยฉันไม่มีมากมายขนาดนั้นจะมาแบ่งปันโอเคถ้าคุณมองในเชิงวัตถุ
ไม่ได้ อืม
คุณก็พูดได้ว่าคุณยังไม่มีเงินมากพอที่จะแจกใครคุณยังไม่มีข้าวของมากพอที่จะไปให้ใครแต่คุณอย่าไปตีความหมายของคำว่าทานที่แปลว่าให้เนี่ยมันแคบๆที่สิ่งของ
อืมครับมันให้อย่างอื่นก็ได้
โอ้ให้กำลังใจเนี่ยดีที่สุดเลยนะครับให้เวลา
เออ ครับ
ให้ข้อคิด ให้คำแนะนำ
ครับ
เป็นเรื่องที่ให้นี่คืออยู่ในพุทธศาสนาเมื่อกี้ของคริสต์นะคะ
ครับ
การให้เป็นเหตุให้สุขยิ่งกว่าการรับนะคะทีนี้อีกอันหนึ่งที่พี่เคยเอามาคุยในที่นี้ก็คือเขาบอกว่า จงให้อะไรแก่ใคร เหมือนประหนึ่งว่าเขาจะตายวันพรุ่งนี้
อืม
ทีแรกพี่ก็พยายามจะตีความแปลว่าอะไรวะเขาเจ็บเขาป่วยเหรอถึงเอามาให้เขาไม่ใช่
ว่ามันคืออะไร เออ ครับ
ความหมายก็คือว่า เราให้แต่เราไม่หวังว่าเขาจะทำอะไรให้กับเราเพราะพรุ่งนี้เขาตายแล้ว
อ๋อไม่ต้องไปคิดเป็นบุญคุณกับเขา
คือถ้าเราคิดบอกนี่นะฉันให้เธอวันนี้นะ
เออ
วันหน้าวันหลังเธอต้องทำอย่างนั้นให้ฉันนะเธอต้องทำอย่างนี้ให้ฉันนะ
อืม ครับ
นี่แปลว่าเราจะเอาคืนแต่ถ้าเราให้ไปโดยที่ในใจเราคิดให้เถอะเราก็ไม่รู้พรุ่งนี้เขาจะอยู่หรือเปล่า
อืม
ก็แปลว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่อยู่อีกแล้วแต่เราก็ยังยินดีให้เขาถึงได้พูดว่าจงให้ โดยมีความคิดปานประหนึ่งว่าพรุ่งนี้เขาจะตาย
อื ม
การที่เราให้โดยคิดว่าพรุ่งนี้เขาจะตายแปลว่าเราไม่คาดหวังว่าเขาจะตอบแทน
อืม
แต่คนบางคน ฉันเคยให้อะไรเธอจำได้ไหม
อาทวงบุญคุณกัน
มันครั้งที่ถึงเวลาเธอบ้างแล้วนะเธอต้องให้ฉันกลับคืนบ้าง
อืม
<laughs> ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดที่อาร์ตอ่านมาเมื่อกี้เขาบอกว่ามันไม่ใช่ความรักละ
ครับ มันไม่ใช่ความรักแล้วมันคือ
มันเป็นเรื่องการแลกเปลี่ยน
เออมันคือความหวัง
อาร์ตพี่นะ
ครับ
รู้สึกอันนี้มาโดยที่ยังไม่เคยเจอสุภาษิตนี้นะเมื่อตอนที่สมัยพี่เรียนหนังสืออยู่ที่เมืองนอกนะ
ครับ
ตอนนั้นเราเรียนวิชาสถิติ พี่ก็เรียนได้คะแนนดีมันก็มีฝรั่งบางคนนะครับ ที่เขาเรียนแล้วเขาไม่รู้เรื่อง นะครับแต่เขาเป็นคนที่ทำงานแล้วเขาเก่งเรื่องธุรกิจมากนะเราก็ทำเรื่องของกรณีศึกษาคนที่ไม่ได้เรียนธุรกิจมาก็จะป้อๆแป้ๆนะครับ
ครับ <chuckles>
เขามาถึงพี่ปั๊บเขาบอกว่า เธอช่วยติวสถิติให้ฉันได้ไหม
อืม
แล้วฉันจะติวเรื่องการทำกรณีศึกษาให้เธอ
อา
ตอนนั้นพี่รู้สึกยังไงก็ไม่รู้ พี่ไม่ตกลง
มันดูแบบเหมือนต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะ
คือพี่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าอยากให้เราช่วยบอกมาเลย
เออ ครับ
เธอเรียนสถิติได้ดีเธอพอจะมีเวลาช่วยติวฉันหน่อยได้ไหมพี่ว่าพี่ทำนะวันนั้นนะ
อืม ครับ
แต่พอเขามาขอแลกเปลี่ยนนะ เธอติวสถิติให้ฉันสิแล้วเดี๋ยวฉันจะติวเรื่องการทำกรณีศึกษาธุรกิจให้เธอ
อืม
พี่บอกฉันไม่มีเวลาหรอกแต่ในใจ ถ้ามันคิดจะแลกเปลี่ยนไม่เอาไม่ให้
<chuckles>
จริงๆตอนนั้นพี่คิดจริงๆนะพี่ไม่ชอบ
อยากทำด้วยใจเออ
ความรู้สึกนี้เลยพี่มีความรู้สึกพี่ยินดีให้ถ้าเรานั้นเก่งสถิติมากกว่าเขาแล้วเขาขอให้เราติวแต่พอเขามาพูดแลกเปลี่ยนแบบนี้พี่ไม่เอา
ครับ ไม่ให้เลยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจายาเส้นเหนียวนุ่มด้วยน้ำซุปเข้มข้นสูตรดั้งเดิมแบบจายาเข้าถึงรสเนื้อแบบเต็มคำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจายาชในรสชาติเชื่อใจจายา
New Isuzu V-Cross 4x4 พาคุณก้าวข้ามทุกขีดจำกัดสู่ความ unseen ของเมืองไทย เพื่อท้าทายความเป็นหนึ่งในทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross 4x4 Master of all roads
วาโก้บลูม มีนวัตกรรม Airy Feel เบาสบายคล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่าซ่าแบบขับติด
แม่หนูอยากได้
วาโก้บลูม
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X Originality Redefined.
วาโก้บลูม มีนวัตกรรม Airy Feel เบาสบายคล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่าซ่าแบบขับติด
แม่หนูอยากได้
วาโก้บลูม
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่มรสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่ เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด โยเกิร์ตริชเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ ใหม่ วาโก้คูลแอนตี้แบคทีเรีย แห้งไว ไร้กลิ่นอับ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับ เรื่องของความรักเรื่องของเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากคนอื่น
เอาเรื่องให้นะอาร์ต
เรื่องให้ฮะ
ถ้าทุกคนคิดจะรอรับ
ครับ
จะไม่มีใครได้รับเลย มันมีคนให้ไง
ไม่มีคนให้เพราะทุกคนรอรับกันหมด
ถูกไหม แต่ถ้าทุกคนคิดจะให้ จะมีทั้งคนให้และมีคนได้รับ
รับ
เพราะฉะนั้นอย่าคิดเป็นคนที่จะได้รับ แต่จงคิดเป็นคนที่พร้อมจะให้
ครับ
ถ้าเราทุกคนช่วยกันคิดอย่างนี้จะมีคนได้รับเต็มไปหมดเลยนะเพราะฉะนั้นเราต้องให้ และอีกอันหนึ่งเนี่ยมันสอดคล้องกับเรื่องนี้นะ
ครับ
อาจพี่อ่านในที่ไหนพี่จำไม่ได้แต่พี่ชอบเขาบอกว่า ถ้าคุณไม่คิดจะเกิดมาเพื่อคนอื่นก็อย่าเกิดมาเลยดีกว่า
ชัดเจนนะฮะ
คือจะคิดแต่ตัวเองตัวเองตัวเองเนี่ยคนนั้นเขาเขียนเลยถ้าไม่คิดจะเกิดมาเพื่อคนอื่นก็อย่าเกิดมาเลย
เออ ครับ จะเกิดมาเลยนะครับ
นะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำอะไรเพื่อคนอื่นด้วยอย่าไปทำอะไรเพื่อตัวเราเท่านั้นมันเป็นการเห็นแก่ตัวเกินไป
สังคมเอง
มันตรงคำว่าจิตสาธารณะ
ครับสังคมเองก็เช่นกันนะครับคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเราอยากให้สังคมนั้นมีความร่วมไม้ร่วมมือกันอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ก็คือการให้ซึ่งกันและกันนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมและอาจารย์เสรีต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ